พระคาถามหาเศรษฐี สวดภาวนาเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละ9 จบ โชคลาภร่ำรวยขึ้นทันตา ตั้งนะโม3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จัตตาโรสติปัฏฐานา จัตตาโรอิทธิปาทา สัมมาอาชิโว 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 จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา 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 สัมมาอาชิโว จัตตาโร สติปัฏฐานา จัตตาโร